รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่เกษตรนิวสามสิบสองซีซั่นสามค่ะพบกันทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะคะกับมุกอภิญญาขาวสบายค่ะคุณผู้ชมคะในโลกที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมนะคะเราก็ต้องดึงนำมาใช้กับเกษตรกรรมของเราด้วยค่ะแต่คำว่านวัตกรรมในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของเทคโนโลยีเท่านั้นนะคะยังรวมไปถึงเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้นะคะเราได้รวบรวมไว้ในรายการเกษตรนิวสามสิบสองซีซั่นสามนี้เพื่อให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเพราะฉะนั้นเราจะไปเริ่มต้นกันที่เกษตรศาสตร์ค่ะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไร เกษตรกรไทยต้องแฮปปี้ กระทรวงพาณิชย์ จับมือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และไปรษณีย์ไทย ตอกย้ำความสดสะอาด ผลไม้ไทยปลอดโควิด สิบเก้า สู่ผู้บริโภค การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังคงส่งผลต่อการค้าขายผลไม้ของไทย ทั้งการลดปริมาณในการส่งออกไปประเทศมหาอำนาจอย่างจีนและยุโรป ทำให้ผลผลิตล้นตลาด และราคาตกต่ำลง กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายใน ได้เข้าช่วยภาคเกษตรกร ด้วยการส่งเสริมการขายสินค้าออนไลน์ คุณเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จะช่วยเกษตรกรได้ แถมยังได้ผลไม้ส่งตรงจากสวน ที่ทั้งสด อร่อย พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าบ้านได้แล้ว แค่สั่งซื้อผ่าน Facebook Fanpage Thailand Postmart และเว็บไซต์ของไปรษณีย์ไทย ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์โพสต์มาร์ท ดอท คอม ไม่ว่าจะเป็นมังคุดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช เงาะจากสุราษฎร์ธานี หรือจะเป็นลำไยจากจังหวัดพะเยา ก็กดสั่งได้แค่ปลายนิ้ว ที่สำคัญพวกเราวางใจได้ เพราะผลไม้ทุกสวนมี คิว อาร์ Code สแกนปุ๊บรู้ปั๊บว่าเกษตรกรเป็นใครและสวนอยู่ที่ไหน ในส่วนของค่าขนส่งและค่ากล่องผลไม้ก็ฟรีไปเลยจ้า เพราะกระทรวงพาณิชย์เขาออกให้ คนซื้ออุ่นใจ เกษตรกรอิ่มใจ ผลไม้ไทย ปลอดโควิด สิบเก้า happy ไปด้วยกัน
เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนอำเภอวังจันทร์ ตำบลพลงตาเอี่ยม จังหวัดระยอง รวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ทุเรียนนอกฤดู ตามนโยบายระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ซึ่งในแต่ละปีมักมีปัญหาเรื่องทุเรียนล้นตลาด จากปัญหาดังกล่าวทำให้สมาชิกส่วนใหญ่ มีการผลิตทุเรียนนอกฤดูมาจำหน่าย โดยกลุ่มได้วางเป้าหมายของการรวมกลุ่ม เพื่อให้สมาชิกทุกคนสามารถลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตที่มีคุณภาพได้
ทุเรียนนอกฤดูเนี่ยคือผลิตก่อน หนึ่งช่วง กับผลิต ล่าออกไปอีก คือเนี่ยแนวความคิดเพื่อที่จะให้ทุเรียนของภาคตะวันออกเราเนี่ยกระจายรุ่นจะทำให้ไม่กระจุกตัวและราคาก็จะดีเป็นผลดีของเกษตรกรการจัดการของแปลงใหญ่เราก็ดูแลบริหารการคุยเหมือนเหมือนเหมือนคนในครอบครัวแปลงใหญ่นี่ได้รับการส่งเสริมมาจากทางเกษตรอำเภอของวังจันทร์เกษตรอำเภอเกษตรตำบลที่เขามาเป็นพี่เลี้ยงตลอดอยู่แล้วเพราะว่าเดิมเองทั้งกลุ่มเนี่ยองค์ความรู้ตรงเนี้ยก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ก็จะได้พี่เลี้ยงมาจากทางด้านเกษตร ทางอำเภอ มาช่วยเหลือมาแนะนำ ให้
นโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องการที่จะเพิ่ม นะครับมูลค่าการผลิตด้านไม้ผลนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับก็ ทางกรมส่งเสริมการเกษตรก็ต้องเข้ามาดูแลนะพี่น้องเกษตรกรนะครับให้มีการรวมกลุ่มกันนะครับโดยเฉพาะการรวมกลุ่มของแปลงใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นการรวมกลุ่มที่มีขนาดพอเหมาะนะที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นเนี่ย ได้ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจากปัญหาของการกระจุกตัวของผลไม้ของทุเรียนเนี่ยนะครับมันก็เลยมีแนวคิดว่า แปลงใหญ่เราเนี่ยซึ่งเป็นแปลงที่ ได้รับเทคโนโลยีจาก ภาคราชการนะจากกรมส่งเสริมการเกษตรจากกรมวิชาการเกษตรและก็จากหน่วยงานอื่นๆโดยใช้เทคโนโลยีนะในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ บังคับน้ำนะครับในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งนะครับในเรื่องของการใช้สารเคมี บางตัวนะครับเข้ามาควบคุมและก็ที่สำคัญก็คือทุเรียน ก่อนฤดูเนี่ยนะครับหรือทุเรียนนอกฤดูเนี่ยก็ เป็นผลผลิตที่ราคาดีทำให้เกษตรกรนั้นเนี่ยนะครับ นิยมนะนิยม เข้ามา ผลิตทุเรียนนอกฤดู
เป้าหมายห้าด้านนะคะก็จะมีเรื่องเรื่องของการลดต้นทุนการลดต้นทุนการผลิตเพิ่มผลผลิตพัฒนาคุณภาพเรื่องการตลาดและก็การบริหารจัดการ นะคะซึ่งในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตเนี่ยเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นเป็นทุเรียนแปลงใหญ่นอกฤดูนะคะในเรื่องของการลดต้นทุนก็จะในเรื่องของเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะคะเช่นการใช้เครื่องเครื่องเครื่องยนต์เครื่องจักรกลแอร์บัสอะไรพวกนี้นะคะเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของแรงงานนะคะลดต้นทุนทางด้านแรงงานนะคะแล้วก็การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ การการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อควบคุมเชื้อราไฟทอปธอร่านะคะ
คนที่มองหาโอกาสก็จะเห็นโอกาสนะคะ แต่คนที่จดจ่ออยู่กับอุปสรรคก็จะอยู่แต่กับข้อจำกัดอยู่แบบนั้นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะในช่วงของเกษตรศาสตร์เราก็จะพยายามหาโอกาสเพื่อที่ทุกท่านจะได้เห็นโอกาสใหม่ๆมากยิ่งขึ้นนะคะ พักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามอีกช่วงหนึ่งของรายการนั่นคือช่วงเกษตรทอล์คค่ะ
เตรียมพร้อมสำหรับผู้ที่เริ่มต้นธุรกิจผู้ที่ว่างงาน หรือผู้ที่สนใจทั่วประเทศ กับงานแฟรนไชส์สร้างอาชีพ งานจัดแสดงธุรกิจแฟรนไชส์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ รวบรวมแฟรนไชส์ชื่อดังที่ประสบความสำเร็จ และน่าสนใจกว่า สี่ร้อย แบรนด์ ที่คุณสามารถเลือกลงทุนได้ทันที ด้วยเงินลงทุนตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักล้าน รวมถึงโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษ พบกันที่ Impact Arena เมืองทองธานี วันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้
เชิญชวนมาช็อป ชิมแชร์ เพื่อช่วยคนไทยในสุดยอดมหกรรมสินค้า โอท็อปไทย สู้ภัยโควิด สิบเก้า เพลิดเพลินกับการท่องเที่ยวชุมชนโอท็อปนวัตวิถีทั้งสี่ภาค ผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นศิลปินพื้นบ้าน ของขวัญของฝากจากผลิตภัณฑ์โอท็อปช็อปสบายใจปลอดภัยไร้เชื้อ ด้วยมาตรการควบคุมโควิดทั้งก่อนเข้างานและภายในงาน สิบแปดถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี จัดโดยคณะกรรมการอำนวยการ หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์แห่งชาติ
เตรียมพร้อมสำหรับผู้ที่เริ่มต้นธุรกิจผู้ที่ว่างงาน หรือผู้ที่สนใจทั่วประเทศ กับงานแฟรนไชส์สร้างอาชีพ งานจัดแสดงธุรกิจแฟรนไชส์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ รวบรวมแฟรนไชส์ชื่อดังที่ประสบความสำเร็จ และน่าสนใจกว่า สี่ร้อย แบรนด์ ที่คุณสามารถเลือกลงทุนได้ทันที ด้วยเงินลงทุนตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักล้าน รวมถึงโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษ พบกันที่ Impact Arena เมืองทองธานี วันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้
ยิ่งได้พูดคุยกับผู้คนใหม่ๆนะคะก็ยิ่งได้ไอเดียมาต่อยอดทำเรื่องราวของตัวเองให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะกุ๊กจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวที่นำมาฝากกันในเกษตรทอล์คค่ะ
กลุ่มผักอินทรีย์วังร่องร่วมใจของเรานะครับลดต้นทุนได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พึ่งพาอาศัยปัจจัยภายนอกอยู่อย่างเดียวคือเมล็ดพันธุ์นะครับ และที่สำคัญนะครับที่เราได้มากที่สุดก็คือสามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ของสมาชิกได้มากเลยครับหนี้สินลดลงโดยเฉพาะสมาชิกผู้นำการเปลี่ยนแปลงต้นแบบ ถ้าไม่มีพัฒนาชุมชนในวันนั้น กลุ่มวังร่องคงไม่มีในวันนี้ครับก็ขอฝากขอบคุณเป็นอย่างสูง บริบทพื้นที่ของชุมชนตำบลห้วยไร่แห่งนี้นะครับ ดินดำน้ำชุ่ม สามารถทำเกษตรปลูกผักขายตลอดทั้งปี แต่ทำแบบวิถีที่ว่าใช้ทุนนิยมครับ คือใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยเคมีเป็นหลักทำให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพ และการเป็นอยู่ของชุมชนนะครับส่วนมากก็จะไม่มีความรักความสามัคคีแยกย้ายกันอยู่แยกย้ายกันทำครับแล้วก็แย่งกันขายทำให้ขาดทุนตั้งแต่เริ่มต้นสภาวะหนี้สินเพิ่มขึ้น
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหล่มสักนะคะเราได้เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนนะคะโครงการเสริมสร้างพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงของตำบลห้วยไร่ในเรื่องของการสร้างกระบวนการเรียนรู้การพัฒนาภาวะผู้นำส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้การนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งตรงนี้เราจะนำในเรื่องของสามสร้างนะคะมาพัฒนาก็คือสร้างความมั่นคงด้านอาหารสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมเพื่อนำมาสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนได้ในอนาคตข้างหน้าค่ะ
พอโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเราก็นำเกษตรกรครับที่มีใจเป็นที่ตั้งมารวมกันเพื่อเป็นผู้นำต้นแบบเริ่มต้นนะครับจากปลูกผักแบบอินทรีย์ไว้บริโภคในครัวเรือนเองเหลือบริโภคเหลือกินเราก็แบ่งปันแจกจ่ายแต่พอเราแจกจ่ายไปคนที่ได้รับผักเราไปนะฮะไปกินแล้วอร่อยหวานกรอบไม่มีสารเคมีไม่มีกลิ่นฉุนเขาก็มาขอซื้อพอเขามาขอซื้อจากเราเราก็เอ๊ะผักเราน่าจะขายได้เราก็เริ่มวางจำหน่ายในแผงหน้าบ้านของตัวเองพอตรงหน้าบ้านเออมันติดตลาดแล้วเราก็ไปส่งต่อเข้าสู่ในตลาดนัดชุมชนจนกระทั่งสามารถขยายตลาดได้นะตอนนี้เรามีตลาดที่เป็นมาตรฐานอย่างเช่นของเลมอนฟาร์มและเราก็จะมีแผนที่จะเปิดหน้าร้านของตัวเองด้วยครับ
อำเภอหล่มสักเป็นที่หนึ่งที่การปลูกผักการปลูกทุกสิ่งอย่างต้องพึ่งพาเคมีพอเรามีโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชุมชนทำให้เราได้รับรู้ว่าต้นทุนที่แท้จริงอยู่ในกำมือเราเราเป็นคนสร้างขึ้นมาเองเราไม่จำเป็นต้องไปพึ่งบุคคลภายนอกไม่ว่าจะเป็นสารชีวพันธุ์ปุ๋ย
เริ่มต้นนะครับเราพึ่งพาตนเองเป็นหลักใช้วัสดุทุกอย่างที่เรามีใช้มูลงัวแห้งมูลควายแห้งมาทำเป็นปุ๋ยหญ้าเราก็มาปั่นเป็นทำเป็นปุ๋ยมีการเลี้ยงไส้เดือนมีการทำจุลินทรีย์นะครับเพื่อใช้ในแปลงทำให้เราลดภาระในการใช้สารเคมีลงมากสุขภาพเราก็ดีขึ้นครับ
การน้อมนำเอาแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาใช้เนี่ยเป็นทางออกที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่โครงการโคกหนองนาโมเดลที่เรามาประยุกต์อยู่ปัจจุบันเนี่ย มันเป็นคำตอบที่ชัดเจนมากเกษตรกรจะสามารถที่จะยืนอยู่ได้และสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้
ณตอนนี้ครับเกิดความรักความสามัคคีเกิดขึ้นในชุมชนโดยเฉพาะวันที่เรารวบรวมผักเป็นวันที่มีความสุขทุกคนจะยิ้มแย้มแจ่มใสเอาผักไปรวบรวมไปช่วยกันแพ็ค เมื่อเรามารวมกลุ่มเราก็มีความเข้มแข็งเมื่อเรามีความเข้มแข็งเราก็มีกำลังต่อรองจากก่อนหน้านี้เราเคยขายผักยกตัวอย่างคะน้ากิโลละห้าบาทณตอนนี้เราซื้อจากสมาชิกกิโลละหกสิบบาทนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชุมชนตำบลห้วยไร่ครับซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงๆในระยะเวลาประมาณสามปีที่ผ่านมาหลังจากที่ทางพัฒนาชุมชนนำโครงการแผนปฏิบัติการเก้าสิบวันมาทดลองปลูกแล้วก็สามารถสร้างเศรษฐกิจที่มั่นคงได้ครับ
มีความสุขค่ะได้อยู่กับครอบครัวผักที่เราปลูกเหลือกินเราแบ่งปันเราได้ทั้งมิตรภาพเราได้ทั้งความสุขทางใจ เราได้ทั้งสังคมที่ดีๆเราได้ผลกำไร รายได้เงินในกระเป๋านี่คือความสุขของทุกบ้าน ค่ะ
หกสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตนมุ่งช่วยคนพ้นทางอับจนสร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน
โอกาสใหม่ๆมาพร้อมกับผู้คนใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นเปิดตัวเองค่ะเปิดหูเปิดตาเปิดใจออกไปเจอผู้คนบ้างนะคะก็จะได้ไอเดียใหม่ๆมาแต่ถ้าไม่ได้ไปไหนแล้วก็ติดตามเกษตรนิวสามสิบสองแบบนี้ก็จะได้ฟังในช่วงของเกษตรทอล์กแบบนี้นี่แหละค่ะพักกันก่อนนะคะเพราะว่าช่วงหน้ายังมีเรื่องราวข่าวสารให้ได้ติดตามกันนั่นก็คือช่วงเกษตรนิวส์
เชิญชวนมาช็อปชิมแชร์เพื่อช่วยคนไทยในสุดยอดมหกรรมสินค้าโอท็อปไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพลิดเพลินกับการท่องเที่ยวชุมชนโอท็อปนวัดวิถีทั้งสี่ภาคผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นศิลปินพื้นบ้านของขวัญของฝากจากผลิตภัณฑ์โอท็อปช็อปสบายใจปลอดภัยไร้เชื้อด้วยมาตรการควบคุมโควิดทั้งก่อนเข้างานและภายในงาน สิบแปดถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานีจัดโดยคณะกรรมการอำนวยการ หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์แห่งชาติ
เตรียมพร้อมสำหรับผู้ที่เริ่มต้นธุรกิจผู้ที่ว่างงาน หรือผู้ที่สนใจทั่วประเทศกับงานแฟรนไชส์สร้างอาชีพ งานจัดแสดงธุรกิจแฟรนไชส์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ รวบรวมแฟรนไชส์ชื่อดังที่ประสบความสำเร็จ และน่าสนใจกว่า สี่ร้อย แบรนด์ ที่คุณสามารถเลือกลงทุนได้ทันที ด้วยเงินลงทุนตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักล้าน รวมถึงโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษ พบกันที่ Impact Arena เมืองทองธานี วันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้
เชิญชวนมาช็อปชิมแชร์เพื่อช่วยคนไทยในสุดยอดมหกรรมสินค้าโอท็อปไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพลิดเพลินกับการท่องเที่ยวชุมชนโอท็อปนวัดวิถีทั้งสี่ภาคผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นศิลปินพื้นบ้านของขวัญของฝากจากผลิตภัณฑ์โอท็อปช็อปสบายใจปลอดภัยไร้เชื้อด้วยมาตรการควบคุมโควิดทั้งก่อนเข้างานและภายในงาน สิบแปดถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานีจัดโดยคณะกรรมการอำนวยการ หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์แห่งชาติ
ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานกิจกรรมวันดินโลก World Soil Day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เน้นย้ำช่วยกันบ่มเพาะให้กับลูกๆหลานๆ เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ ร่วมสืบสานพระราชปณิธานในหลวงรัชกาลที่ เก้า ช่วยกันสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างยั่งยืน นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้กล่าวว่าตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ พระองค์ได้ทรงดำรงมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรม และทรงยึดมั่นในประถมบรมราชโองการ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม อีกทั้งทรงพระวิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ ทรงทุ่มเทพระวรกาย เพื่อให้ประชาชนได้รับความร่มเย็น ตลอดจนทุกคราที่ชาติบ้านเมือง ประสบความทุกข์ยากจากวิกฤตภัยต่างๆ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการ ล้วนเป็นการพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ประชาชนชาวไทยสามารถดำเนินชีวิตด้วยความผาสุกมั่นคง ในทุกสถานการณ์ของบ้านเมือง ซึ่งในขณะนี้ทางรัฐบาลได้สนับสนุนงบประมาณและแนวนโยบายของการให้ความสำคัญในการน้อมนำเอาทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาเพื่อใช้พัฒนาพื้นที่และพัฒนาคุณภาพชีวิตและกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดได้เปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่ บี ซี จี Economy Model มีเป้าหมายเพื่อขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาที่ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยนายสมคิดจันทมฤกษ์ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมแถลงข่าวเปิดงานโอท็อปไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า นายสุทธิพงษ์ได้กล่าวว่าตามที่รัฐบาลมีนโยบายในการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพและมีรายได้ สนับสนุนให้ชุมชนได้มีโอกาสเข้าถึงองค์ความรู้สมัยใหม่ แหล่งเงินทุน รวมทั้งพัฒนาขีดความสามารถในการบริหารจัดการและการตลาด เพื่อเชื่อมโยงสินค้าจากชุมชน สู่ตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ประกอบกับกระทรวงมหาดไทย มีนโยบายในการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปให้มีคุณภาพและมีตลาดจำหน่าย จึงมีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ และจัดหาช่องทางการตลาดเพื่อสร้างโอกาสทางการผลิตและการตลาดให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจในปัจจุบัน เพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์โอท็อประดับ หนึ่งถึงสอง ดาว และผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ผ่านกระบวนการพัฒนาได้รับมาตรฐานรับรองแล้ว แต่ยังไม่ผ่านกระบวนการคัดสุดยอด หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ หรือที่ยังไม่มีระดับดาวรับรอง เป็นการเพิ่มโอกาสในการนำเสนอผลิตภัณฑ์สู่มือผู้บริโภค นายสมคิดได้กล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้เป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันผ่านคณะกรรมการอำนวยการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์แห่งชาติโดยมีท่านรองนายกรัฐมนตรีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์เป็นประธานและมีหน่วยงานที่ร่วมจัดงานในครั้งนี้ประกอบด้วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อประดับ หนึ่งถึงสอง ดาว ผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ผ่านกระบวนการพัฒนาโดยหน่วยงานภาคี คณะกรรมการอำนวยการ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์แห่งชาติ ผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านท่องเที่ยวมากกว่า สองพัน ร้านค้า โอกาสนี้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่าน ร่วมสนับสนุนสินค้าจากผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปในงานโอท็อปไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพั
พันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการชุมชนในการก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปพร้อมกัน เพื่อช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนสืบไป พาณิชย์จัดมหกรรมแฟรนไชส์สร้างอาชีพรถโชว์ สองพันยี่สิบเอ็ด สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ ใครอยากลงทุนมาทางนี้ กระทรวงพาณิชย์จัดมหกรรมแฟรนไชส์สร้างอาชีพรถโชว์ สองพันยี่สิบเอ็ด สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ มีภารกิจหลักในการส่งเสริมพัฒนาและสนับสนุนธุรกิจ เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นธุรกิจฐานรากที่เปรียบเสมือนฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศโดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ได้เร่งวางนโยบายเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและผลักดันผู้ประกอบธุรกิจแบบเชิงรุก สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อให้ภาคธุรกิจมีความเข้มแข็ง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจึงต้องช่วยเหลือธุรกิจ เอส เอ็ม อี และผู้ที่ได้รับผลกระทบผ่านโครงการสร้างรายได้ด้วยแฟรนไชส์ฝ่าโควิด สิบเก้า ทั้งในส่วนภูมิภาคครอบคลุมทุกภาคของประเทศ ที่ผ่านมาจัดขึ้นที่โรบินสันชัยภูมิ และจัดขึ้นที่เซ็นทรัลพลาซ่าลำปาง ตั้งแต่วันที่ สอง ถึง ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ เก้า ถึง สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดขึ้นที่เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น ในวันเดียวกันนี้จัดขึ้นที่บลูพอร์ตหัวหินรีสอร์ทมอลล์ และในวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดขึ้นที่โรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ ภายในงานพบกับแฟรนไชส์หลากหลายแบรนด์ให้เลือกสรร รวมทั้งกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมายสำหรับผู้ที่สนใจและผู้ที่ต้องการสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยแฟรนไชส์สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าสายด่วน หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ วันนี้นายสินิตเลิศไกล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงาน ม็อกแฟรนไชส์สร้างอาชีพ สองพันยี่สิบเอ็ด ยก สี่ร้อย แบรนด์แฟรนไชส์มารวมไว้ในงานเดียว ทางด้านอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้านายทศพลทังสุบุตร เปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ธุรกิจหลายภาคส่วนได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และ Micro เอส เอ็ม อี ที่ขาดรายได้ และเกิดการว่างงานมากว่า สอง ปี ส่งผลให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจของประเทศหยุดชะงัก กระทรวงพาณิชย์ในฐานะเป็นหน่วยงานสำคัญที่ดูแลเรื่องความอยู่ดีกินดีของประชาชน และการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ ได้กำหนดแนวทางในการช่วยเหลือผู้ประกอบการฐานราก ตามนโยบายของรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ โดยมอบหมายให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้า จัดกิจกรรมเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับประชาชน โดยใช้ระบบแฟรนไชส์ ซึ่งปัจจุบันมีธุรกิจแฟรนไชส์ของคนไทยจำนวนกว่า หกร้อย แบรนด์ มีสาขารวมกันเกินกว่า หนึ่งแสน สาขา กระจายอยู่ในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ และมีมูลค่าการตลาดปีละกว่า สามแสนล้านบาท ธุรกิจแฟรนไชส์มีโมเดลธุรกิจและระบบการบริหารจัดการที่ชัดเจน มีความเสี่ยงต่ำ จึงมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง อีกทั้งยังเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจภายในประเทศของไทย ให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างแข็งแกร่งมากขึ้น งานม็อกแฟรนไชส์สร้างอาชีพ สองพันยี่สิบเอ็ด กำหนดจัดขึ้นรวม ห้า วัน ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ Impact เมืองทองธานี หเก้าถึงสิบ ค่ะ กระทรวงพาณิชย์โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้า จัดพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องบุรฉัตรชัยากรชั้น สี่ สำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ ให้ร้านอาหารไทยที่ผ่านเกณฑ์คัดเลือกอย่างเข้มข้น จำนวน สิบสาม ร้าน ประกอบไปด้วย ประเภท ไทยซีเล็คซิกเนเจอร์ จำนวน หนึ่ง ราย ไทยซีเล็คคลาสสิก จำนวน สิบ ราย และไทยซีเล็คยูนิคจำนวน สอง ราย ร้านอาหารไทยซีเล็คจะได้สิทธิประโยชน์ในการประชาสัมพันธ์ร้าน ให้ผู้บริโภครู้จักในวงกว้าง เพราะมีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการขายจากพันธมิตรชั้นนำ และฟู้ดเดลิเวอรี่แพลตฟอร์มชื่อดัง นำไปสู่การขยายโอกาสทางการตลาดของธุรกิจร้านอาหารในประเทศมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันมีร้านอาหารที่ได้รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งพัน ร้านค้าแบ่งเป็นกรุงเทพมหานคร สองร้อยสี่สิบเก้า ร้านค้า ภาคเหนือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ร้าน ภาคกลาง สองร้อยห้าสิบหก ร้าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ร้าน ภาคใต้ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ร้าน ภาคตะวันออก ห้าสิบห้า ร้าน ทั้งนี้แบ่งเป็นประเภทได้ดังนี้ ไทยซีเล็คซิกเนเจอร์ จำนวน สิบเอ็ด ร้าน ไทยซีเล็คคลาสสิก จำนวน เก้าร้อยสิบหก ร้าน และไทยซีเล็คยูนิค จำนวน เจ็ดสิบสาม ร้านค่ะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ประกอบการร้านอาหารสามารถติดตามการเปิดรับสมัครเพื่อเข้าร่วมยกระดับอาหารไทยให้มีมาตรฐานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี บี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรืออีเมล ไทยซีเล็ค ดี บี ดี แอท จีเมล ดอท คอม หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองธุรกิจบริการ กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เจ็ด ห้า เก้า ห้า สี่ อีเมลนะคะ ไทยซีเล็ค ดี บี ดี แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ สายด่วนกรมพัฒนาธุรกิจการค้า หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์
ยุคนี้เป็นยุคของ Data นะคะ ข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่ว่าเราต้องฉลาดเลือกค่ะ ว่าข้อมูลที่เอามาใช้นั้น ต้องเป็นข้อมูลที่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง และเมื่อมีข้อมูลที่ดีก็จะทำให้การตัดสินใจของเรานั้นดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ติดตามเรื่องราวแบบนี้ได้ในเกษตรนิว สามสิบสอง ไทยรัฐทีวี สามสิบสอง แห่งนี้ รับรองตลอดซีซั่นสาม คุณผู้ชมจะได้ข้อมูลข่าวสารที่เต็มอิ่มจุใจแน่นอนค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ